ฉันชื่อมาริกาค่ะปีนี้อายุ 62 ปีแต่งงานกับสมชายสามีของฉันมา 38 ปีแล้วลูกชาย2คนของเราต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเองตอนนี้ฉันกับสามีจึงใช้ชีวิตกัน2คนอย่างเงียบๆแม้จะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายและมั่นคงแต่บางครั้งฉันก็รู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกันไม่กี่เดือนก่อนชีวิตของฉันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสุนีเพื่อนเก่าแก่ของฉันชวนฉันออกไปเที่ยวด้วยกันบ่อยขึ้นสุนีอายุน้อยกว่าฉัน2ปีตอนนี้เธออายุ60ปีสามีของเธอจากไปเมื่อ5ปีก่อนทำให้เธอต้องอยู่คนเดียวมาริกานี่เธอมัวแต่อุดอู้อยู่แต่ในบ้านนะสุนีมักจะพูดแบบนี้เสมอว่าอย่างเราจะขลุกอยู่แต่ในบ้านแบบนี้ไม่ได้นะไม่เบื่อบ้างหรือไงสุนีมีนิสัยกระฉับกระเฉงต่างจากฉันหลังจากสามีเสียเธอก็ยิ่งใช้ชีวิตอย่างอิสระมากขึ้นเธอชอบเดินทางบ่อยๆทำกิจกรรมอดิเรกมากมายและชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูงแล้วจะให้ทำอะไรล่ะฉันถามไปร้านคาราโอเกะกันเถอะสนุกจริงๆนะเดี๋ยวนี้ร้านคาราโอเกะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วทั้งเครื่องเสียงทั้งกับแกล้มดีไปหมดเลยคาราโอเกะเหรอตั้งแต่แต่งงานมาฉันแทบไม่เคยไปร้านคาราโอเกะเลยสมัยสาวๆก็เคยไปบ้างตามงานเลี้ยงบริษัทแบบเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นไม่เอาหรอกสุนีฉันไม่ชอบที่แบบนั้นอยู่บ้านสบายใจกว่าเยอะทำไมล่ะออกไปเที่ยวแค่ตอนเย็นวันเดียวจะเป็นอะไรไปคุณสมชายเขาก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วตอนแรกฉันปฏิเสธอย่างแข็งขันฉันชอบใช้เวลาเงียบๆอยู่บ้านกับสามีดูละครดื่มชาและพูดคุยกันฉันคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องออกไปข้างนอกเพื่อความสนุกสนานที่เสียงดังอึกทึกแต่สุนีไม่ยอมแพ้เธอโทรหาฉันสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเพื่อชวนไปให้ได้มัลลิกาลองไปสักครั้งเดียวก็พอถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องไปอีกเลยแต่ยังไม่ทันได้ลองแล้วปฏิเสธแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะสุนีฉันไม่สนใจจริงๆแล้วก็สามีฉันคงไม่ชอบด้วยทำไมเขาจะไม่ชอบล่ะแค่ภรรยาออกไปร้องเพลงกับเพื่อนแค่นี้เองคำพูดของสุนีก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันที่จริงแล้วสมชายไม่เคยห้ามฉันไปเจอเพื่อนเลยตรงกันข้ามบางครั้งเขายังบอกให้ฉันออกไปเจอเพื่อนบ้างอย่าอยู่แต่บ้านในที่สุดฉันก็ทนการรบเร้าของสุนีไม่ไหวและยอมไปด้วยจนได้วันนั้นสุนีโทรหาฉันตั้งแต่เช้ามาริกาวันนี้อากาศดีนะไปกันสักครั้งเถอะน่าสัญญาเลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะ สุดท้ายจริงๆถ้าเธอไม่ชอบฉันจะไม่ชวนอีกเลยประมาณ 6 โมงเย็นฉันกับสุนีนัดเจอกันและมุ่งหน้าไปยังร้านคาราโอเกะที่อยู่ห่างจากบ้านเราไปหน่อยร้านดูสะอาดและมีอุปกรณ์ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มากมันแตกต่างจากร้านคาราโอเกะที่ฉันเคยไปในอดีตอย่างสิ้นเชิงเอ้ามาริกาดื่มอะไรดีเบียร์หรือเหล้าฉันขอน้ำอัดลมธรรมดาก็พอไม่ได้สิต้องสร้างบรรยากาศหน่อยหน้าเบียร์สักแก้วคงไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วปกติฉันแทบไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยอย่างมากก็แค่จิบเหล้ากับสามีที่บ้านเป็นครั้งคราวแต่เมื่อสุนีคะยั้นคะยอฉันเลยสั่งเบียร์มา1กระป๋องสุนีเลือกเพลงอย่างคล่องแคล่วและเริ่มร้องตั้งแต่เพลงยุค 80 ไปจนถึงเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่เธอร้องได้หลากหลายแนวมากพอถึงเพลงที่ฉันรู้จักฉันก็เริ่มร้องตามอย่างเป็นธรรมชาติว้าวมัลลิกาเสียงดีนี่นาทำไมเพิ่งจะมาคาราโอเกะเนี่ยจากเบียร์1กระป๋องก็กลายเป็น2กระป๋องเราสั่งกับแกล้มมากินบรรยากาศก็ยิ่งดีขึ้นการได้ร้องเพลงเสียงดังๆหลังจากไม่ได้ทำมานานทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความเครียดนี่มันสนุกกว่าที่คิดนะเนี่ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าต้องลองมาดูสักครั้งถึงจะรู้ฉันกลับถึงบ้านประมาณ 3 ทุ่มซึ่งช้ากว่าปกติเล็กน้อยแต่สามีก็ต้อนรับฉันโดยไม่ว่าอะไรกลับมาแล้วเหรอไปเที่ยวกับเพื่อนสนุกไหม ค่ะ ก็ดีกว่าที่คิดไว้นะคะ ดีแล้วละนานๆทีก็ต้องออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างสิคำพูดที่อบอุ่นของสามีทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ ฉันคิดว่าสามีของฉันเป็นคนที่มีความเข้าใจจริงๆ เสน่ห์ของคาราโอเกะ หลังจากวันนั้นฉันก็ยากที่จะปฏิเสธคำชวนไปคาราโอเกะของสุนีได้อีกเราเริ่มออกไปด้วยกันสัปดาห์ละครั้ง มาริกาวันนี้ไปกันอีกไหม ไปสิ แต่สัปดาห์นี้เราเพิ่งไปกันมาไม่ใช่เหรอ นั่นมันเมื่อไหร่กันนี่ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะแล้ววันนี้ฉันเพิ่งเรียนรู้เพลงใหม่มาอยากร้องให้เธอฟัง จากสัปดาห์ละครั้งก็กลายเป็นสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งโดยไม่รู้ตัว เพราะช่วงเวลาที่ใช้ในร้านคาราโอเกะมันสนุกจริงๆ ฉันชอบการได้ดื่มเบียร์ร้องเพลงเสียงดังๆ และพูดคุยเรื่องสัพเพเหระกับสุนีมันให้ความรู้สึกเป็นอิสระที่หาไม่ได้จากที่บ้านเหมือนได้หลุดพ้นจากชีวิตประจำวันที่เงียบสงบและได้ค้นพบตัวตนอีกด้านหนึ่งของตัวเองมาริกาเธอดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ ตั้งแต่มาคาราโอเกะเนี่ยสีหน้าก็สดใสขึ้นเสียงก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้น จริงเหรอฉันก็รู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ดีขึ้นเหมือนกันนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกครั้งที่กลับจากคาราโอเกะฉันจะรู้สึกสดชื่นเหมือนได้ไปออกกำลังกายมาสุนีเองก็เป็นเพื่อนที่ดีแม้เธอจะเหงาที่ต้องอยู่คนเดียวหลังจากสามีจากไป แต่เธอก็เป็นคนร่าเริงและมองโลกในแง่ดีเสมอเธอดูเหมือนจะมองโลกกว้างกว่าฉันและรู้เรื่องต่างๆมากมายมาริกาวัยอย่างเราได้มีความสุขแบบนี้มันดีแค่ไหนรู้ไหมอยู่แต่บ้านก็มีแต่จะแก่ลงนะนั่นสิทำไมฉันไม่คิดจะออกมาตั้งนานแล้วนะ แต่ปัญหากลับเกิดขึ้นที่อื่น เมื่อฉันที่เคยอยู่แต่บ้านเริ่มออกไปข้างนอกบ่อยขึ้นสามีของฉันก็เริ่มสงสัย คุณช่วงนี้คุณออกไปข้างนอกบ่อยนะไปไหนมาเหรอ ตอนแรกฉันก็ตอบไปแบบไม่ได้คิดอะไร ไปดื่มชากับสุนีนะคะนานๆก็ต้องออกไปเจอเพื่อนบ้าง ดื่มชาอะไรทำไมกลับดึกขนาดนี้นี่ก็จะ4 ทุ่มแล้วนะ คุยกันเพลินไปหน่อยนะคะไม่ได้เจอกันนานก็เลยมีเรื่องคุยเยอะสามีไม่ได้ถามอะไรต่อแต่ฉันรู้สึกได้ถึงความสงสัยในสีหน้าของเขาจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่คำโกหกสักทีเดียวเพราะฉันก็อยู่กับสุนีจริงๆเพียงแต่ไม่ได้บอกว่าไปดื่มเบียร์ร้องเพลงกันที่ร้านคาราโอเกะคุณสุนีนี่เขาเป็นเพื่อนแบบไหนเหรอผมไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยนะคะเขาอยู่คนเดียวบางทีก็เหงาฉันเลยไปอยู่เป็นเพื่อนอ๋อเหรออยู่คนเดียวนี่เองงั้นก็ชวนมาที่บ้านเราบ้างสิมากินข้าวด้วยกันค่ะถ้ามีโอกาสจะชวนมานะคะแต่ในใจลึกๆฉันก็รู้สึกไม่สบายใจที่ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดกับสามีแต่จะให้บอกว่าไปดื่มเบียร์ร้องเพลงที่คาราโอเกะมันก็พูดยากฉันไม่รู้ว่าเขาจะรับได้หรือเปล่าเวลาผ่านไปจำนวนครั้งที่ฉันไปคาราโอเกะก็เพิ่มขึ้นและเวลากลับบ้านก็ดึกขึ้นเรื่อยๆจากที่เคยกลับ3 ทุ่มก็กลายเป็น4 ทุ่ม5 ทุ่มคุณจะออกไปอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็เพิ่งไปมานี่พอดีวันนี้สุนีเขาอารมณ์ไม่ดีนะคะฉันต้องไปปลอบใจเขาหน่อยเขาอารมณ์ไม่ดีทุกวันเลยหรือไงช่วงนี้คุณออกไปบ่อยเกินไปแล้วนะฉันสัมผัสได้ถึงความไม่พอใจในน้ำเสียงของสามีแต่ฉันนัดกับสุนีไว้แล้วและช่วงเวลาที่คาราโอเกะมันก็สนุกมากจนฉันไม่อาจปฏิเสธได้ขอโทษนะคะคุณก็เพื่อนกำลังลำบากใจจะให้ทำยังไงได้ล่ะคะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับนะคะแต่คำสัญญาก็ไม่เป็นไปตามนั้นทุกครั้งฉันมักจะเพลิดเพลินจนลืมเวลาอยู่เสมอเมื่อความสงสัยของสามีเพิ่มมากขึ้นฉันก็เริ่มโกหกอย่างมีรายละเอียดมากขึ้นวันนี้ไปทำอะไรมาไปห้างกับสุนีมาแล้วก็ไปดื่มกาแฟที่คาเฟ่ต่อค่ะซื้ออะไรที่ห้างมาล่ะก็แค่เดินดูเฉยๆค่ะไม่ได้มีอะไรน่าซื้อเป็นพิเศษแล้วไปคาเฟ่ที่ไหน คาเฟ่ในห้างนั่นแหละข้าจำชื่อไม่ได้แล้ว เมื่อโกหกหนึ่งครั้งก็ต้องโกหกอีกครั้ง เพื่อปิดบังคำโกหกเดิมมันเริ่มซับซ้อนและน่าอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งสามีถามฉันอย่างเจาะจงมากขึ้น สุนีเขาอยู่ที่ไหนหรือบ้านเขาอยู่ไหน อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะอยู่ไกลจากบ้านเราพอสมควร ไกลแค่ไหนที่ไหนกันแน่ ฉันก็ไม่รู้ที่อยู่แน่ชัดหรอกค่ะปกตินั่งรถเมล์ไป ความจริงคือฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุนีอยู่ที่ไหน เพราะเราเจอกันที่ร้านคาราโอเกะตลอด ไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวกันมากนัก สามีไม่ได้ถามอะไรต่อ แต่แววตาที่เขามองฉันมันเปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย คุณเชื่อใจฉันใช่ไหม ก็ต้องเชื่อสิอยู่ๆทำไมถามแบบนี้ล่ะ ก็เปล่าค่ะ แค่เห็นสีหน้าคุณช่วงนี้มัน สีหน้าอะไรไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆเกิดขึ้น วันหนึ่งสุนีบอกว่าจะแนะนำเพื่อนคนอื่นๆให้ฉันรู้จัก มาริกาวันนี้ลองไปเจอเพื่อนๆของฉันไหมล่ะทุกคนเป็นคนสนุกๆเหมือนเธอนั่นแหละ เพื่อนคนอื่นเหรอ ลืมการดากับยุพาทั้งสองคนอายุไล่เลี่ยกับเราแล้วก็ชอบไปคาราโอเกะบ่อยๆ การได้เจอคนใหม่ๆก็น่าจะสนุกดีเหมือนกันวันนั้นที่ร้านคาราโอเกะฉันได้เจอกับการดาและยุพาการดาอายุราว60กลางๆเธอบอกว่ากำลังแยกกันอยู่กับสามีส่วนยุพาอายุ65ปีอย่ามาได้10ปีแล้วทั้งสองคนมีนิสัยกระฉับกระเฉงและเปิดเผยเหมือนสุนีมาริกามีสามีเหรออิจฉาจังเลยสมัยนี้หาสามีดีๆยากนะอยู่ด้วยกันมา38ปีแล้วค่ะโอ้โหสุดยอดเลยพวกเรานี่อยู่ตัวคนเดียวทั้งนั้นเลยต้องมารวมตัวกันเที่ยวแบบนี้แหละพอพวกเราสี่คนร้องเพลงและดื่มเบียร์ด้วยกันบรรยากาศก็ยิ่งครื้นเครงขึ้นเราต่างเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองปลอบใจซึ่งกันและกันเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานจริงๆมาริกาเธอโชคดีมากเลยนะรู้ไหมทั้งมีสามีทั้งสุขภาพแข็งแรงอย่างนั้นเหรอคะฉันก็คิดว่าฉันใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานะคะการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละยากที่สุดดูพวกเราสิอยู่ตัวคนเดียวกันทั้งนั้นเมื่อได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนๆฉันก็ตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสุขมากแค่ไหนการได้อยู่กับสามีที่แข็งแรงมาตลอด38ปีมันเป็นพรที่ยิ่งใหญ่แต่ที่ผ่านมาฉันกลับมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาหลังจากที่พวกเราสี่คนไปเที่ยวด้วยกันได้ประมาณ1เดือนวันหนึ่งยุพาก็เสนอความคิดแปลกๆขึ้นมานี่วันนี้เรามาเล่นอะไรที่มันพิเศษกว่าเดิมกันดีไหมพิเศษยังไงเรียกเด็กหนุ่มมาช่วยดูแลดีไหมเดี๋ยวนี้ร้านคาราโอเกะเขามีบริการแบบนี้ด้วยนะทันใดนั้นหัวของฉันก็ขาวโพลนไปหมดเด็กหนุ่มมาดูแลเหรอเฮ้ยยุพาแบบนั้นมันจะดีเหรอสุนีค้านทำไมล่ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็แค่มาช่วยร้องเพลงช่วยคุยเป็นเพื่อนสนุกดีออกใช่ใช่มาริกาลองดูสิแปลกใหม่ดีนะการดากับสุนีก็เห็นด้วยกับยุพามีเพียงฉันคนเดียวที่คัดค้านฉันว่าฉันคงรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ตอนแรกก็เป็นแบบนี้กันทุกคนแหละแต่พอเขามาแล้วก็จะรู้เองว่ามันไม่มีอะไรก็แค่ร้องเพลงด้วยกันจริงๆมาริกาเธอคิดมากเกินไปแล้วสมัยนี้เรื่องแบบนี้มันธรรมดา สุดท้ายฉันก็ทนคำรบเร้าของเพื่อนๆไม่ไหวและยอมตกลงไปเพราะจะให้ปฏิเสธแล้วกลับบ้านคนเดียวมันก็กระไรอยู่ไม่นานประตูห้องคาราโอเกะก็เปิดออกพร้อมกับชายหนุ่มสองคนที่เดินเข้ามาพวกเขาดูอายุราวๆปลาย20ถึงต้น30แต่งตัวสะอาดสะอ้านสวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาสนุกกันให้เต็มที่เลยนะครับตอนแรกฉันรู้สึกประหม่ามากการต้องมาอยู่ในห้องคาราโอเกะกับผู้ชายที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกชายตัวเองมันทั้งอึดอัดและน่าอายแต่พวกเขาดูสุภาพและเป็นมิตรกว่าที่คิดร้องเพลงก็เก่งชวนคุยก็เก่งพี่สาวรู้จักเพลงนี้ไหมครับมาร้องด้วยกันสิครับพี่ไม่ค่อยรู้จักเพลงใหม่ๆเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสอนมันก็เป็นแค่การร้องเพลงและพูดคุยกันจริงๆไม่ได้มีอะไรน่าเกลียดเหมือนที่ฉันกังวลในตอนแรกพี่ๆยังดูสาวกันมากเลยนะครับผมนึกว่าอายุ40กว่าๆซะอีกโหโหไม่ต้องมาปากหวานเลยจริงนะครับรุ่นแม่ผมอายุ60กว่านี่คนละเรื่องกับพี่ๆเลยคำชมของชายหนุ่มทำให้ฉันรู้สึกดีใจเหมือนได้กลับมาเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไปฉันก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเราดื่มเบียร์กันมากขึ้นร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานยิ่งขึ้นมันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากจริงๆวันนี้สนุกมากเลยครับพี่ๆไว้คราวหน้าเรียกพวกผมอีกนะครับหลังจากที่เด็กหนุ่มกลับไปเพื่อนๆก็ถามฉันเป็นไงล่ะมาริกาไม่เลวเลยใช่ไหม ก็ดีกว่าที่คิดไว้นะก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรระหว่างทางกลับบ้านในใจฉันรู้สึกสับสนแม้จะสนุกแต่ก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆฉันกังวลว่าถ้าสามีรู้เรื่องนี้เขาจะคิดอย่างไรหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มเรียกเด็กหนุ่มมาด้วยเป็นครั้งคราวจากเดือนละครั้งก็เริ่มบ่อยขึ้นวันนี้เรียกมาอีกดีไหมอะไรกันสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งเรียกมาไม่ใช่เหรอนั่นมันตั้งนานแล้วนะนานๆทีต้องปลดปล่อยความเครียดแบบนี้บ้างสิเพื่อนๆของฉันเริ่มใจกล้าขึ้นเรื่อยๆและฉันเองก็เริ่มคุ้นชินไปทีละน้อยพวกเด็กหนุ่มเองก็เจอกันบ่อยจนเริ่มสนิทกันรู้จักชื่อและเริ่มคุยเรื่องส่วนตัวกันบ้างพี่สาววันนี้เป็นอะไรครับดูซึมๆนะก็ไม่มีอะไรหรอกอยู่บ้านเฉยๆก็แบบนี้แหละคนสวยอย่างพี่ไม่ควรอยู่แต่บ้านนะครับต้องออกมาเที่ยวแบบนี้แหละถึงจะดูเด็กคำพูดเหล่านี้ปลอบโยนฉันได้อย่างน่าประหลาดที่บ้านไม่มีใครชมว่าฉันยังสาวหรือสวยเลยสามีเองก็แต่งงานกันมานานจนไม่พูดคำหวานๆแบบนี้แล้วแต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดก็เพิ่มมากขึ้นความจริงที่ว่าฉันกำลังโกหกสามีมันถ่วงใจฉันอยู่ตลอดเวลาคุณวันนี้จะไปหาสุนีอีกแล้วเหรอเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับช่วงนี้คุณไปหาสุนีบ่อยเกินไปแล้วนะเพื่อนคนนี้เขาเหงาขนาดนั้นเลยเหรอก็คงเพราะอยู่คนเดียวนะคะฉันก็ต้องไปอยู่เป็นเพื่อนเขาบ้างฉันรู้สึกได้ว่าสีหน้าของสามีเริ่มมืดลงทุกทีแต่ฉันนัดเพื่อนไว้แล้วและช่วงเวลาที่คาราโอเกะมันก็สนุกเกินกว่าจะห้ามใจได้ปัญหาคือเพื่อนๆเริ่มจะเลยเถิดกันมากขึ้นโดยเฉพาะยุพากับการดานี่วันนี้เรามาสนิทกันให้มากขึ้นอีกหน่อยดีไหมสนิทกันยังไงก็โอบไหล่จับมืออะไรแบบนี้ไงเฮ้ยแบบนั้นมันจะเกินไปหน่อยนะทำไมล่ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแค่ถูกเนื้อต้องตัวกันนิดหน่อยเองฉันคัดค้านแต่ยุพากับการดากำลังโอบไหล่เด็กหนุ่มของตัวเองอยู่แล้วสุนีเองตอนแรกก็ลังเลแต่สุดท้ายก็ทำตามพี่สาวไม่สบายใจเหรอครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเด็กหนุ่มที่นั่งข้างฉันถามอย่างระมัดระวังเปล่าไม่เป็นไร จริงๆแล้วฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยแต่จะให้นั่งแข็งที่อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้เมื่อเวลาผ่านไปการกระทำของเพื่อนๆก็เริ่มเลยเถิดมากขึ้นจากโอบไหล่ก็กลายเป็นจับมือและถึงขั้นซบไหล่ฉันมองภาพเหล่านั้นด้วยความอึดอัดแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปเพราะไม่อยากทำลายบรรยากาศและแล้ววันนั้นก็มาถึงพวกเราสี่คนนัดไปคาราโอเกะกันเหมือนเคยบรรยากาศกำลังดีและสนุกสนานแต่ยุพาก็เสนอให้เรียกเด็กหนุ่มมาอีกวันนี้เรียกอีกดีไหมอีกแล้วเหรอรู้สึกว่าเราจะเรียกบ่อยเกินไปแล้วนะไม่เป็นไรน่าวันนี้เรามาทำให้มันเป็นวันพิเศษกันเถอะฉันพอจะเดาได้ว่าเธอหมายถึงอะไรแต่ยังไม่ทันที่ฉันจะได้ห้ามยุพาก็โทรศัพท์ไปแล้วไม่นานเด็กหนุ่มสองคนที่มาเป็นประจำก็เดินเข้ามาพวกเขาชื่อนัทกับชนอายุราวๆปลาย20พี่วันนี้มาสนุกกันอีกแล้วนะครับตอนแรกทุกอย่างก็เหมือนปกติเราร้องเพลงดื่มเบียร์พูดคุยกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปยุพาเป็นคนเริ่มก่อนเธอโอบไหล่นัทแล้วขยับเข้าไปนั่งชิดน้องวันนี้หล่อจังเลยนะขอบคุณครับพี่สาวการดาก็จับมือกับชนอยู่ไม่ใช่แค่จับธรรมดาแต่เป็นกุมมือประสานนิ้วกันแน่นสุนีเองก็ถูกบรรยากาศพาไปจนเผลอไปกอดแขนมนัสไว้มีเพียงฉันที่นั่งเกรงอยู่คนเดียวฉันรู้สึกได้ว่าบรรยากาศมันเริ่มแปลกไปแล้วพี่มาริกามานี่สิครับอย่าอยู่คนเดียวเลยชนเรียกฉันพร้อมกับยื่นมือมาฉันอยากจะปฏิเสธแต่ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันทำให้ปฏิเสธได้ยากพี่อยู่ตรงนี้ดีกว่าทำไมล่ะครับพี่อยู่คนเดียวมันไม่สนุกนะครับยุพาพูดแทรกขึ้นมามาริกาอย่าทำตัวแข็งทื่อไปหน่อยเลยน่าแค่เล่นกันสนุกสนุกเองใช่แล้วมาริกาช่วยสร้างบรรยากาศหน่อยสิด้วยสายตาและแรงกดดันจากเพื่อนๆฉันจึงจำใจขยับเข้าไปใกล้ชนเล็กน้อยแต่ในใจก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีชนวางแขนบนไหล่ของฉันแล้วพูดว่าพี่สาวไม่ต้องเกรงนะครับทำตัวตามสบาย ใจฉันหนักอึ้งฉันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้มันถูกต้องแล้วหรือในขณะเดียวกันยุพากับมนัสก็นั่งชิดกันมากขึ้นยุพาซบศีรษะลงบนอกของมนัสส่วนมนัสก็โอบไหล่ของเธอไว้พี่สาวคงเหงามากสินะครับอยู่แบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ดีนะไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วการดากับชนก็คล้ายๆกันจากที่จับมือกันตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นโอบไหล่แล้วพี่สาวมือนุ่มจังเลยนะครับโหโหปากหวานจริงสุนีในตอนแรกดูอึดอัดแต่ก็ค่อยๆเคลิบเคลิ้มไปกับบรรยากาศฉันมองภาพเหล่านั้นแล้วรู้สึกอึดอัดใจมากขึ้นเรื่อยๆฉันรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แล้วแต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงไปอีกเมื่อยุพาเริ่มหอมแก้มมนัสพี่สาวสวยจริงๆเลยนะครับขอบใจจะแก่ป่านนี้แล้วยังมีคนชมว่าสวยก็ดีใจแล้วการดาก็เริ่มมีการถูกเนื้อต้องตัวกับชนในลักษณะเดียวกันตอนนี้มันเกินกว่าการโอบไหล่หรือจับมือไปแล้วนี่มันไม่ใช่จริงๆฉันคิดในใจแต่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้เพราะไม่อยากทำลายบรรยากาศตอนนั้นเองเด็กหนุ่มอีกคนที่นั่งข้างฉันก็พูดขึ้นมาพี่สาวทำไมเกรงขนาดนั้นล่ะครับทำตัวสบายๆสิเปล่าพี่ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้พี่สาวก็เหงาไม่ใช่เหรอครับบางทีเรื่องแบบนี้มันก็จำเป็นนะพูดจบเขาก็พยายามจะจับมือฉันทันใดนั้นร่างกายของฉันก็แข็งทื่อเดี๋ยวก่อนพี่สาวไม่เป็นไรหรอกครับไม่มีใครว่าอะไรหรอกเพื่อนคนอื่นๆต่างก็ใกล้ชิดกับเด็กหนุ่มของตัวเองมากขึ้นบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงที่มาริกาอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับมาสนุกด้วยกันสิชนขยับเข้ามาใกล้ฉันอีกและพยายามจะโอบไหล่ฉัน วินาทีนั้นเองสติของฉันก็กลับคืนมาฉันกำลังทำอะไรอยู่ภาพของสามีที่อยู่ด้วยกันมา38ปีก็ลอยขึ้นมาในหัวภาพของสามีที่กำลังรอฉันอยู่ที่บ้านมันชัดเจนขึ้นมาในมโนภาพขอโทษนะฉันต้องกลับบ้านแล้วฉันลุกขึ้นยืนทันทีอ้าวมัลลิกาจะกลับแล้วเหรอยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะนะสุนีถามด้วยความประหลาดใจไม่ละอยู่ๆก็ปวดหัวขึ้นมาขอกลับก่อนนะงั้นเดี๋ยวฉันกลับด้วยเธออยู่ต่อเถอะฉันกลับคนเดียวได้ฉันรีบหยิบกระเป๋าและลุกขึ้นชนมองฉันด้วยสีหน้าเสียดายพี่สาวอยู่ต่ออีกหน่อยสิครับขอโทษนะปวดหัวจริงๆจริงๆแล้วฉันไม่ได้ปวดหัวแต่ปวดใจต่างหากฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่ความคิดเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกมัลลิกาเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าซีดเชียวนะการดาถามด้วยความเป็นห่วงแต่ฉันไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้อีกต่อไปแล้วไม่เป็นไรฉันไปก่อนนะเมื่อฉันเดินออกจากร้านแล้วหันกลับไปมองเพื่อนๆของฉันก็ยังคงคลอเคลียอยู่กับเด็กหนุ่มเหล่านั้นภาพนั้นไม่ได้ดูสนุกสนานอีกต่อไปแล้วระหว่างที่นั่งแท็กซี่กลับบ้านฉันคิดอยู่ตลอดเวลาฉันนี่มันโง่จริงๆนี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันกลับถึงบ้านตอน 5 ทุ่มครึ่งซึ่งดึกกว่าปกติมากเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เห็นไฟห้องนั่งเล่นยังเปิดอยู่แปลกจังปกติสามีจะเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่มแล้วเมื่อเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นก็เห็นสามีนั่งอยู่บนโซฟาดูโทรทัศน์แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจดูเท่าไหร่แค่นั่งเหม่อๆคุณทำไมนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะสามีหันมามองฉันใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าแต่ก็ดูเหมือนจะโล่งใจด้วยเห็นคุณยังไม่กลับก็เลยเป็นห่วงคำพูดนั้นทำให้ใจฉันหล่นวูบเป็นห่วงเหรอคะใช่ดึกกว่าปกติมากกลัวว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นน้ำเสียงของสามีมีทั้งความเป็นห่วงและความน้อยใจปนอยู่ขอโทษที่กลับดึกนะคะพอดีสุนีเขาอารมณ์ไม่ดีเลยต้องนั่งคุยเป็นเพื่อนฉันโกหกอีกแล้วฉันเกลียดตัวเองที่เอาแต่โกหกเหรอสุนีเขาเป็นอะไรล่ะก็อยู่คนเดียวบางทีก็เหงาบ่นะคะสามีไม่ได้ถามอะไรต่อแต่สีหน้าของเขาเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเอาละดึกแล้วเข้าไปพักผ่อนเถอะค่ะคุณก็รีบไปนอนนะคะเดี๋ยวผมตามเข้าไปฉันเดินเข้าห้องนอนพลางหันกลับไปมองสามีแผ่นหลังของเขาที่ยังคงนั่งอยู่บนโซฟานั้นดูเหงาจับใจน้ำหนักของความรู้สึกผิดฉันเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอนแต่ในหัวก็ยังคงคิดไม่หยุดสามีเป็นห่วงฉันจนต้องนั่งรอจนดึกดื่นแต่ฉันกลับไปอยู่กับเด็กหนุ่มที่ร้านคาราโอเกะในเวลานั้นความจริงข้อนี้ทำให้ฉันรู้สึกละอายใจอย่างที่สุดฉันทำผิดไปจริงๆเมื่อมองตัวเองในกระจกฉันยิ่งรู้สึกสมเพชตัวเองมากขึ้นฉันเพิ่งจะตระหนักว่าการที่ผู้หญิงอายุ62ปีไปเที่ยวกับเด็กหนุ่มอายุ20กว่าๆมันน่าหัวเราะแค่ไหนสามีเข้ามาในห้องนอนเดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะค่ะระหว่างที่สามีเข้าห้องน้ำฉันก็นอนลงบนเตียงและจมอยู่กับความคิดเรื่องที่เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะวันนี้ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวภาพของเพื่อนๆกับเด็กหนุ่มและภาพของชนที่พยายามจะเข้ามาใกล้ฉันทุกอย่างมันน่าละอายและน่าเสียใจทำไมฉันถึงไปอยู่ที่นั่นทำไมฉันถึงทำแบบนั้นสามีอาบน้ำเสร็จแล้วก็มานอนลงบนเตียงเขาหันหลังให้ฉันโดยไม่ได้พูดราตรีสวัสดิ์เหมือนทุกวันท่ามกลางความมืดฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของสามีแต่ฉันข่มตาหลับไม่ลงเมื่อคิดว่าสามีคงหลับแล้วฉันก็ลุกออกไปที่ห้องนั่งเล่นฉันนั่งลงบนโซฟาและทบทวนเรื่องราวของวันนี้แล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาตอนแรกมันเป็นเพียงหยดน้ำตาเล็กๆแต่แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดฉันก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักฉันนี่มันโง่จริงๆทำแบบนี้ไปได้อย่างไร ฉันทำอะไรกับสามีที่อยู่ด้วยกันมา38 ปี แถมยังไปยุ่งกับผู้ชายรุ่นลูกอีก ใบหน้าของสามีลอยขึ้นมาไม่หยุดแววตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงภาพที่เขานั่งรอจนดึกและคำพูดที่ว่าเป็นห่วงกลัวว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ฉันมันผู้หญิงเลวจริงๆ สามีเชื่อใจฉันอย่างเต็มที่ถึงแม้จะสงสัยเขาก็ไม่เคยคาดคั้นฉันตรงๆ แต่ฉันกลับทรยศความเชื่อใจของเขา น้ำตาไหลไม่หยุดความเสียใจความรู้สึกผิดและความผิดหวังในตัวเองถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น ทำไมฉันถึงหลงเชื่อคำพูดของสุนี ตอนแรกมันเป็นเพียงความอยากรู้อยากเห็นธรรมดาธรรมดา ฉันคิดว่าการไปใช้เวลากับเพื่อนที่ร้านคาราโอเกะก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ที่มันกลายเป็นนิสัย และฉันก็เริ่มมองหาสิ่งที่เร้าใจมากขึ้นการเรียกเด็กหนุ่มมาด้วย ตอนแรกฉันก็คัดค้าน แต่สุดท้ายก็ยอมรับมัน ฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆ ขณะที่ฉันกำลังร้องไห้อยู่ในห้องนั่งเล่นจู่ๆสามีก็ปรากฏตัวขึ้น คุณมาทำอะไรที่นี่ร้องไห้เหรอ ฉันตกใจมากรีบเช็ดน้ำตา แต่ก็ไม่ทันแล้วสามีนั่งลงข้างๆแล้วถามว่ามีเรื่องอะไร ทำไมถึงร้องไห้ เปล่าค่ะไม่เป็นไร ดูไม่เหมือนคนไม่เป็นไรเลยนะ มีเรื่องอะไรกันแน่ น้ำเสียงที่อบอุ่นของสามีทำให้ฉันยิ่งร้องไห้หนักขึ้นสามีที่คอยเป็นห่วงฉันแบบนี้ แต่ฉันกลับไปทำอะไรแบบนั้น คุณ พูดมาสิ ฉันขอโทษค่ะ ขอโทษเรื่องอะไร ก็แค่ขอโทษค่ะ สามีตบไหล่ฉันเบาๆแล้วพูดว่า ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องอะไร แต่อย่าโทษตัวเองมากนักเลย ทุกอย่างไม่เป็นไรนะ คำพูดนั้นทำให้ฉันปล่อยโฮออกมาสามีไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ยังปลอบใจฉัน นี่สินะสามีของฉันนี่คือคนที่อยู่กับฉันมา38 ปี ทันใดนั้นฉันก็ตระหนักได้ว่าสิ่งที่ฉันตามหาที่ร้านคาราโอเกะคืออะไรและอะไรคือสิ่งที่ล้ำค่าอย่างแท้จริง สิ่งที่ล้ำค่ากว่าคำชมหรือความสนใจจากเด็กหนุ่มก็คือช่วงเวลานี้เองคือหัวใจของสามีที่คอยเป็นห่วงและปลอบโยนฉันโดยไม่มีเงื่อนไข คุณฉันมีเรื่องจะสารภาพค่ะ ที่จริงฉันไม่ได้ไปดื่มชากับสุนีหรอกนะ มือของสามีที่กำลังลูบหลังฉันหยุดชะงัก ฉันไปร้านคาราโอเกะมากับสุนีแล้วก็เพื่อนๆ คาราโอเกะ ค่ะ ตอนแรกก็แค่ร้องเพลงดื่มเบียร์กันธรรมดา แต่ว่าฉันพูดต่อได้ยากเหลือเกิน แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าต้องพูดความจริงทั้งหมดออกไป เราเรียกเด็กหนุ่มมาด้วยวันนี้ก็เหมือนกัน สีหน้าของสามีเคร่งขรึมขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้โกรธ และนั่นคือเหตุผลที่เธอกำลังร้องไห้อยู่เหรอ ค่ะฉันเสียใจจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงทำแบบนั้น คุณคะฉันขอโทษ จริงๆ ฉันมันโง่มาก สามีเงียบไปนาน ฉันกลัวว่าเขาจะโกรธ แต่ก็ไม่สามารถโกหกต่อไปได้อีกแล้ว แล้วคุณได้ทำอะไรกับผู้ชายพวกนั้นหรือเปล่า ไม่ค่ะไม่เลยจริงๆ ก็แค่นั่งคุยกันธรรมดา แล้วก็เพิ่งจะเคยเป็นแบบนี้วันนี้เป็นครั้งแรกด้วยคุณคะฉันทำผิดไปแล้ว จริงๆ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ไปที่แบบนั้นอีกแล้วสัญญาค่ะ สามีถอนหายใจยาว ที่จริงผมรู้มาตลอด อะไรนะคะ ว่าคุณไปร้านคาราโอเกะแล้วก็รู้ด้วยว่ามีผู้ชายอยู่ด้วย ฉันตกใจมากสามีรู้มาตลอดอย่างนั้นเหรอ ได้ยังไงคะ กลิ่นไงเสื้อผ้าของคุณมีกลิ่นบุหรี่กลิ่นน้ำหอมแล้วสีหน้าของคุณก็เปลี่ยนไปด้วย แล้วทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะคะ ถ้าพูดไปคุณก็คงจะโกหกผมอยู่ดีแล้ว ผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งคุณจะรู้ตัวเองได้ คำพูดของสามีทำให้ฉันยิ่งละอายใจมากขึ้น สามีรู้ทุกอย่างแต่ก็ยังเชื่อใจและรอคอยฉัน คุณผมก็น้อยใจนะเราอยู่ด้วยกันมา38 ปีทำไมคุณต้องโกหกผมด้วยฉันขอโทษค่ะขอโทษจริงๆแล้วผมก็กลัวด้วยกลัวว่าคุณจะไปมีใจให้ชายอื่นคำพูดนั้นแทงใจฉันดำเพราะมีอยู่ชั่ววูบหนึ่งที่ฉันเคยรู้สึกแบบนั้นจริงๆไม่ค่ะคุณไม่ใช่แบบนั้นเด็ดขาดฉันมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะวันนี้ฉันถึงได้รู้ตัวว่าฉันมันโง่แค่ไหนการให้อภัยของสามี สามีกอดฉันไว้แน่นขอบใจนะขอบใจเรื่องอะไรคะที่พูดความจริงออกมาแล้วก็ที่รู้ตัวเองได้คุณไม่โกรธเหรอคะจะไม่โกรธได้ยังไงล่ะก็ทั้งโกรธทั้งน้อยใจนั่นแหละแต่ความรู้สึกที่ว่าโชคดีแล้วมันมีมากกว่าโชคดีเหรอคะใช่โชคดีที่คุณได้สติก่อนที่มันจะสายเกินไปฉันสัมผัสได้ถึงหัวใจของสามีหัวใจที่ให้อภัยฉันและหัวใจที่ต้องการจะรักษาความสัมพันธ์ของเราไว้คุณคะต่อไปนี้ฉันจะไม่ไปที่แบบนั้นอีกแล้วจริงๆสัญญาค่ะแล้วถ้าวันไหนเบื่อเบื่อก็บอกผมนะเราสองคนจะได้หาที่ไปเที่ยวกันจริงๆเหรอคะจริงสิช่วงนี้ผมก็อาจจะอยู่แต่บ้านมากเกินไปเหมือนกันนานๆทีเราก็ต้องออกไปเที่ยวด้วยกันบ้างสิคำพูดนั้นทำให้น้ำตาฉันไหลอีกครั้งคราวนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความขอบคุณวันรุ่งขึ้นฉันก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนฉันไม่รับโทรศัพท์จากสุนีและปฏิเสธทุกคำชวนที่จะไปคาราโอเกะมาริกาทำไมไม่รับโทรศัพท์เลยเมื่อวานอยู่ๆก็กลับไปทำไมสุนีมาหาฉันถึงบ้านสุนีขอโทษนะต่อไปนี้ฉันคงไปที่แบบนั้นไม่ได้อีกแล้วทำไมล่ะมีเรื่องอะไรเหรอสามีฉันรู้เรื่องแล้วฉันก็รู้ตัวเองแล้วด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตรงไหนแค่เล่นกันสนุกสนุกเองสุนีที่เราทำกันอยู่นั้นมันเป็นแค่ความสนุกจริงๆหรือพูดความจริงมาสิสุนีตอบไม่ได้เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ความสนุกธรรมดามาริกาแล้วฉันจะทำยังไงล่ะฉันอยู่คนเดียวมันเหงานะสุนีเราลองหาวิธีอื่นกันเถอะนะหาวิธีเที่ยวแบบที่ไม่เดือดร้อนใครนะหลังจากนั้นฉันกับสุนีก็ขาดการติดต่อไปเธอคงรู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้วที่ไม่มีฉันไปเที่ยวด้วยฉันกับสามีเริ่มมองหากิจกรรมอดิเรกใหม่ๆทุกสุดสัปดาห์เราจะไปปีนเขาด้วยกันและไปสมัครเรียนเต้นรำที่ศูนย์วัฒนธรรมคุณคะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันแบบนี้มานานแล้วดีจังเลยนั่นสิทำไมเราไม่ทำแบบนี้กันตั้งนานแล้วนะใช่ค่ะไม่น่าอยู่แต่บ้านเลยเราน่าจะออกไปข้างนอกกันให้บ่อยกว่านี้ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับสามีมันสนุกกว่าช่วงเวลาไหนๆที่ฉันเคยใช้ที่ร้านคาราโอเกะฉันได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรบางครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องเก่าๆฉันก็อายจนหน้าแดงแต่เพราะประสบการณ์ครั้งนั้นฉันถึงได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งล้ำค่าอย่างแท้จริงตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไปฉันรู้สึกว่าตัวเองโง่มากที่รู้สึกว่าความสนใจจากเด็กหนุ่มที่เพิ่งเจอไม่กี่ครั้งมันดีกว่าความรักของสามีที่อยู่ด้วยกันมา38 ปีบางทีอาจเป็นเพราะฉันสูญเสียความมั่นใจในฐานะผู้หญิงไปแล้วก็ได้ฉันคิดว่าพอแก่ตัวลงก็หมดเสน่ห์คำชมของเด็กหนุ่มจึงหอมหวานเหลือเกินแต่ฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรืออายุเลยสามียังคงรักฉันที่เริ่มมีริ้วรอยและแก่ลงทุกวันคุณคะฉันแก่แล้วใช่ไหม แก่อะไรกัน เราก็แก่ไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่เบื่อเหรอคะ จะเบื่อทำไมตอนสาวๆก็สวย ตอนนี้ก็ยังสวยในสายตาผมนะ คำพูดของสามีนั้นจริงใจกว่าคำชมใดๆที่ฉันเคยได้ยิน บทสรุป ตอนนี้ฉันไม่เสียใจอีกแล้วแน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมันเป็นสิ่งผิดแต่เพราะมันฉันถึงได้ตระหนักถึงสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั่นคือความรักของสามีที่อยู่ด้วยกันมา38 ปีและคุณค่าของชีวิตที่เราสร้างมาด้วยกันช่วงนี้ฉันกำลังสร้างความทรงจำใหม่ๆกับสามีเราไปเที่ยวกันเรียนรู้กิจกรรมใหม่ๆและใช้เวลากับหลานๆมากขึ้นบางครั้งเพื่อนเก่าๆก็โทรมาชวนไปเที่ยวแต่ฉันก็ปฏิเสธไปอย่างสุภาพเพราะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรหากใครที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์คล้ายๆกับฉันที่เกือบจะพ่ายแพ้ต่อสิ่งยั่วยวนชั่วขอให้ลองคิดดูอีกครั้งว่าอะไรคือสิ่งล้ำค่าอย่างแท้จริงและหากต้องสูญเสียมันไปคุณจะเสียใจมากแค่ไหนฉันหวังว่าเรื่องราวของฉันจะเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับใครบางคนและเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนเขาว่ากันว่าเมื่อคิดได้ก็ยังไม่สายเกินไปฉันคิดว่ามันโชคดีแล้วที่ฉันตระหนักได้ในตอนนี้เรื่องราวสนุกไหมคะหากชอบใจช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะความสนใจเล็กๆน้อยๆของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับฉันค่ะขอบคุณค่ะ